เฉลิมพระชนมพรรษาราชินี คู่ภูมีศรีสง่าประจักษ์สมัย พระจริยานาฏนารีเลิศวิไล ขวัญพระทัยสืบประสงค์องค์ราชา พระเมตตายิ่งล้ำอำรุงชน ทุกแห่งหนปลื้มปิติทั่วทิศา โดยเสด็จทรงงานการนานา ไทยทั่วหล้าสุขเกษมเปรมปรีดี ชนนิกรทุกหมู่เหล่าน้อมเกล้านบ ราชสมภพโสมนัสสวัสดิ์ศรี เทิดพระเกียรติพระบุญญาราชินี ทั่วธานีแซ่ซ้องก้องกังวาน ขออัญเชิญคุณพระรัตนตรัย บันดาลชัยทรงพระเกษมศานต์ ทวยเทพโปรดประทานไท้พ้นภัยพาน ชนมายุยิ่งยืนนานนิรันดร์เทอญ ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้า นายเถลิงศักดิ์ ภูวยานพงศ์ หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง พร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่สำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดตรัง